มหาบุคคลที่มีชื่อว่า ขุนอาจนะครับ เขากำลังหลงเชื่อขุนหาร
ไอ้คุณอา วันนี้มึงกับกูสมชายอย่าได้อยู่ร่วมโลกกันอีกต่อไปเลย
มา ลุงอาจ แกนำไป เอาไปไหนเนี่ยเออไม่เลิกสันดานไงลุงอาจเนี่ยแวบเรื่อยจริงๆเลยเนี่ยแกนี่จริงๆเลย
ลง อ้าวตอนนี้
เอาแล้วไง แวะดูของแป๊บเดียวไอ้หม้อหายหัวไปไหนไม่รู้ นี่นี่เนี่ยเอ้ยไม่น่าพาออกมาด้วยเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เจอได้ตีหัวแตกเลยหม้อ
หลงทางกันซะแล้วครับตอนนี้เจ้าหม้อกับลุงอาจ
ไอ้หม้อ ไอ้หม้อ
และแล้ว
ไอ้หนู
ลูกกับพ่อ กำลังมาพบกันแล้วครับท่านผู้ชม
มันน่าคุ้นๆจัง ตะลึงจ้อง มองดูหน้า ไอ้หนุ่มที่มาพบใหม่ ให้นึก พะวง สงสัย ดูดูช่างคล้าย คงเผ่า
มีอะไรหรือเปล่าครับ
หรือจะมีเงื่อนบางแง่ เรายัง ไม่แลงเห็น เงา
ใส่เสื้อผ้าขาดไปหรือเปล่า
ทำไมหน้าเหมือนลำดวน ใช่หรือเปล่า
สมชายพยายาม ตามหา
รูปร่างมันเหมือนจริงๆเนี่ย
ยังไม่พบหน้า ศัตรูเห็น ลุงแก่หยุดจ้องเราอยู่ ผม ยิ่งดู ก็ยิ่งเศร้า หรือคนที่หยุด ขวางเราอยู่เขาเป็น ศัตรู ของเรา ไม่น่าจะใช่
จะดูปากคอคิ้วคาง ดูดู ก็ทั้ง ละไม เฮ้ยเหมือนจริงๆ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
นึกขึ้นได้ เหมือนแม่ลำดวน หาให้กำสวน โศกเศร้า นึกถึงลำดวน พาหวนให้ น้ำตา ต้องไหล ร่วงพราว
ลุงเป็นอะไรของแกนะ ลุง ลุงครับ
เอ้ย เฮ้ย
นี่ลุงร้องไห้เหรอครับเนี่ย
เปล่าเปล่า
จะมาเปล่าได้ยังไงล่ะครับลุงเนี่ยก็ผมเห็นอยู่ว่าลุงร้องไห้อยู่เนี่ย
ไม่ลุงไม่ได้ร้อง
มีอะไรหรือเปล่าครับลุงลุงร้องไห้ทำไมครับ
อี ลุงเดินมาลมมันพัดฝุ่นเข้าตาแสบตาน้ำตาไหล
อ๋อ
ลุงโตขนาดนี้จะไปร้องไห้ทำไมอะลูก
ฝุ่นเข้าตาน้ำตาไหลๆเหรอครับลุง
เออมันแสบตา
ถึงว่าสิผมก็แปลกใจ ลุงโตป่านี้แล้วจะมายืนร้องไห้เป็นเด็กไปได้
เออไอ้ไอ้หนุ่มถามอะไรหน่อยได้ไหมเสียเวลาแป๊บนึงนะ เออเดินผ่านมาทางนั้นเนี่ยเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่ๆโตๆหัวฟูๆบ้างไหมปากห้อยๆอ่ะ เดินเจอบ้างไหม
ลุงครับตั้งแต่ผมออกจากบ้านมาเนี่ย ผมยังไม่ เห็นใครทั้งนั้นเลยครับลุงผมเพิ่งจะมาเจอลุงเป็นคนแรกเนี่ยแหละครับ
ลุงพัดหลงกับหลานนะหามันไม่เจอ
พอ
ปวดขาหมดแล้วเอองั้นขอโทษที่เองเสียเวลาถ้าไม่เจอไม่เป็นไร งั้นลุงลุงไปก่อนนะ
ครับลุงยินดีครับไม่เป็นไรครับ
เออโชคดีลูก
เดี๋ยวก่อนครับลุง ดูจากลักษณะท่าทางของลุงแล้วเนี่ย ลุงนี่ เคยเป็นคนในเมืองมาก่อนใช่หรือเปล่าครับ
เฮ้ย เฮ้ยแม่ สายตาถึงดูคนเป็นเฮ้ยนี่ลุงเคยอยู่ในเมืองหลวงมาก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วโอ้โหนี่มองคนเป็นนี่หว่าทำไมอ่ะ
ดีแล้วครับลุง
คุยกันนานเลย
ถ้าลุงเคยเป็นคนในเมืองมาก่อนเนี่ย
เออ
ผมมีเรื่องอยากจะเล่าให้ลุงฟังพอดี และเรื่องนี้มันก็เกิดขึ้น เมื่อยี่สิบปีก่อนเนี่ยแหละครับลุง
เกิดเมื่อยี่สิบปีก่อน ลุงอาจจะพอรู้ข่าวข่าวมาบ้างเอางี้ มีเรื่องอะไรเองเล่ามาเลยถ้าลุงรู้นะลุงจะบอกให้ เอ้ย มา
ได้ครับลุง
มีเรื่องอะไรอ่ะ
ผมจะเล่าให้ลุงฟัง
เออเออคุยคุยเลย
และถ้าลุงรู้จักมันเนี่ยลุงช่วยบอกผมหน่อยนะ
ได้
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อน
อืม
มีผู้ชายอยู่สองคน แอบรักผู้หญิงคนเดียวกัน ผู้ชายคนหนึ่งได้ผู้หญิงไปครอบครอง จนมีลูกด้วยกันคนหนึ่ง ส่วนไอ้ชายผู้แพ้รัก ด้วยความพ่ายแพ้ และด้วยความแค้น มันจึงไม่ยอมแพ้ครับลุง
อืม
มันเลยพาสมัครพรรคพวกขึ้นปล้นบ้าน เพื่อคิดที่จะเอาชีวิต
แหม
แต่โชคดี เมื่อผู้เป็นผัวไหวตัวทัน เลยได้พาลูกเมียไปแอบอยู่ในป่ากล้วย ลุงรู้ไหม ด้วยความอาฆาตแค้น ของไอ้ชายผู้แพ้รัก มันไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมอีก
มันไม่เจอสามชีวิตที่มันต้องการ มันเลยฆ่าปู่ฆ่าย่า ฆ่าตายายจนหมดสิ้น และมันก็เผาบ้านทิ้งจนไม่เหลือซาก
ไอ้เลวไอ้เลว
มันยังประกาศอีกว่า
อืม
ถ้ามันเจอสามชีวิตที่ไหน มันจะฆ่าทิ้งที่นั่นครับลุง
ไอ้หนู ทำไมมันเลวโหดเหี้ยมขนาดนี้ คนแก่คนเฒ่ามันยังฆ่าได้ นี่ ลุงฟังแล้วนึกหมั่นไส้แทน เอางี้นะ เราลูกผู้ชายด้วยกัน หัวอกเดียวกัน บอกชื่อมันได้ไหมถ้าลุงรู้จักมันนะ ยี่สิบปีที่แล้วลุงอาจจะได้ข่าว ลุงจะบอกให้ว่ามันอยู่ที่ไหน
ได้ครับ
มันชื่ออะไรอะบอกมาเลย เลวไอ้
เมื่อก่อนนี้มันรับราชการอยู่ในเมืองหลวง
รับราชการด้วยเหรอ
เป็นข้าราชการฝ่ายขวา มันมีชื่อว่า ไอ้ขุนอาจครับลุง <laughs> ลุงครับไม่ต้องตกใจไป ลุงรู้หรือเปล่า ที่ผมออกจากบ้านมาวันนี้เนี่ยผมตั้งใจตามหาไอ้ขุนอาจมัน แล้วถ้าเจอมันที่ไหนนะครับลุง ผมกะฟันชับเดียวขาดสองท่อนเลยครับลุง
เดี๋ยว ที่เองตามหานี่คือขุนอาจใช่ไหม เองเป็นลูกเต้าเหรอใคร
ผมมีชื่อว่าสมชาย เป็นลูกของพ่อขุนหารครับลุง
สมชาย
ครับ
มึงลูกไอ้หานอย่างนั้นเหรอวะ
เฮ้ยลุง ลุงเป็นใครเนี่ยอยู่ดีๆมาเรียกพ่อผมไม่ได้ไง
พ่อมึงชั่วพ่อมึงเลว สายเลือด มันก็ไม่ต่างกัน
หยุดนะ
มึงก็คงจะชั่วจะเร็วเหมือนพ่อมึง
ปากไม่ดีพอจมูกเจ็บ
เฮ้ย
มึงเป็นใครกันแน่วะ
มึงไม่ไปตามหาที่ไหนเสียเวลาหรอก คนที่ยืนตรงหน้ามึงกูเนี่ยแหละเว้ยน้ำขุนอาจ ลูกไอ้คนชั่ว อยากจะฆ่ากูใช่ไหม
ไอ้ขุนอาจ
เออกูเนี่ยเสือเก่า
เสือผู้หญิงอะสิ
อ้าวอ้าว โอ้โหทำไม กูไม่มีลายแล้ว อาจจะเป็นเสือมาบ้างแต่ตอนนี้หมดลาย
กูรู้มึงเนี่ยเสือสิบเอ็ดตัว
กูนี่ เดี๋ยวฟันฉากแม่งเลย ปากดีเหลือเกิน
ไม่เสียแรงที่กูสมชายตามหา ไอ้ขุนอาจ
ใช่
วันนี้มึงกับกู ตายกันไปข้างหนึ่งเว้ย
เก่งนักเหรอไอเด็กปากไม่ปิ้งกินน้ำนม เก่งนักเดี๋ยวเจอกู ว่าจริงหรือเปล่าเอาหรือยัง
แก่ขนาดนี้เลยเหรอวะ
เฮ้ย มึงว่ากูแก่เหรอ
ก็มึงแก่นี่ไงเลยคิดว่าจะต้องมารังแกคนแก่
ได้นี่กูนี่นี่ดู นี่กูเนี่ยคือแก่กูลงวีกำลังนะมึง
เออ
เดี๋ยวมึงเจอคนแก่ด้วยก่อน
เอาจริงว่ากูก็อยากรู้มันแน่แค่ไหน
ว่าจริงหรือเปล่า เอาหรือยังไออาจนี่กำลังอยากรู
มันอ้อกกำลังกายบ่อย
มานึกถึงศักดิ์ของนักสู้เฮ้ยมาลองดู กันก็ได้ ว่าสิงจะเหนือ หรือเสือจะสีมามาขึ้นเวที เสียงไทย แป๊บ แป๊บ แป๊บแหม มึงดูถูกคนแก่อย่างกูไปแล้วไอ้เด็กปากเป็นซี่กินน้ำนม
แน่จริงเก่งจริงไอ้มึงรีบวิ่งเข้ามา
ท้ากูอะ
ให้กูสมชายขอท้า ให้มึงรีบมาไว
ไอ้ไก่อ่อน สอนขัน มึงนึกสำคัญ
ๆว่า
เหนือคน พึ่งอ่อนแอม แซมคน อย่าคิด มาชนไก่ทาย
เราไก่หนุ่ม ภูมิพอ
ไม่
กำลังล่อกำลังชน
อวดเก่ง
มุดลงล่างโฉบขึ้นบนเดี๋ยวท่านจะทนไม่ไหว
เฮ้ยกูไก่ใหญ่ก็ทายเรียมแม่งมีร้อยเรียมพันเล่ มาโผพินบิลโผเพ เดี๋ยวกูตีงอแงล้มงาย
เมื่อไก่ดี
เก่งวะ
มีตัวเมียนับวันจะเสียไก่หมด
โอ้โห ไอ้ไก่อ่อน
ทั้งเนื้อก็แห้งแรงก็หดนับวันก็หมดความหมาย
โอ้โห ยกเยอะ
โลกไก่หนุ่มผู้ไม่แพ้ ต้องตี ไก่แก่ให้ตาย
เฮ้ย ถ้าไก่กูไม่แน่จริง น้ำเพชร ไม่เสร็จกูหรอก
น้ำเพชรเห็นมันเป็นไก่ห้าดาวไง
เออไอ้ชาติชั่วปากดีตายมึง
อ้าวเฮ้ ตอนนี้ ลูกกับพ่อกำลังสู้แล้วครับท่านผู้ชมที่รัก
อ้าวเฮ้ สมชาย
ส่วนทางด้านลำดวนผู้เป็น
ยังไงลูก